สวัสดีทุกท่านครับ ผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์ในช่วงของเช้าวันนี้กันนะครับผมเปิดตลาดมานะครับ ราคามีการพุ่งขึ้นไปนะครับ ทดสอบกับแนวต้าน สามสามห้าเก้าสาม นะครับ ส่วนของแนวรับนะครับผมใน lower time frame เอช วัน นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามสามสี่หนึ่งสี่ นะครับ แนวถัดไปนะครับผม สามสามสามสองหนึ่ง อ่ะ เป็นแนวรับนะครับผม ในส่วนของแผนนะครับ ฝั่ง sell นะครับผม ฝั่ง sell ที่เราวางแผนกันไว้ในไลฟ์เมื่อคืนนะครับ เรารอกันในโซนบริเวณประมาณนี้ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าถ้าหากว่ามีการย่อตัวลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าในโซนสำคัญสำคัญ ตามแนวรับจะมีการฟอร์มตัวให้ มีจังหวะในการ เล่นย่อ buy ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับผม ในกรอบแรกนะครับผมจะวิ่งลงมาในโซน Fibo สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สามสามสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับผม หากรับราคาไม่ไหวนะครับ ราคามีโอกาสย่อลงมาทดสอบแนว Fibo หกสิบสองนะครับ ห้าสิบ เราไม่ใช้นะครับผม เนื่องจากว่ามันมีการทดสอบแล้วก็เคลียร์กันไปนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าถ้าหากว่าหลุดลงมานะครับ แถวๆ สามสามสามเก้าห้า อ่ะอยู่ในกรอบ สามสามสามเจ็ดศูนย์ หรือ สามสามสามสี่สอง เราจะทำการย่อเพื่อเล่นฝั่ง buy นะครับผม เดี๋ยวรอดูกันในช่วงของภาคบ่ายว่าจะวิ่งอย่างไรนะครับ ในส่วนของวันจันทร์นี้ไม่ต้องรีบนะครับผมอ่ะอัปเดตกันประมาณนี้ในส่วนของแนวรับแนวต้านในกรอบของวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ